จุดยืนพลเอกณัฐพลนั้นเป็นที่รับรู้รับทราบไม่เพียงแต่ในหมู่บรรดาสื่อมวลชนข้าราชการนักการเมืองทหารแต่รวมไปถึงระดับประชาชนทั่วไปชาวบ้านพ่อค้าแม่ขายว่าไร้ศักดิ์ศรีไม่สมกับยศพลเอกที่ประดับบาอย่าว่าแต่ตำแหน่งเสนาการทหารกระทรวงกลาโหมถึงขั้นว่ามีการตั้งฉายาว่าเป็นหมานำราชสีห์พลเอกณัฐพลเคยเผยท่าแท้ตัวเองออกมาตั้งนานแล้วตั้งแต่ประชุมสมชชุดเล็กจะไม่ตัดน้ำตัดไฟตัดเน็ตที่ส่งจากไทยไปกัมพูชาต้องการให้มีการเปิดด่านต้องการค้าขายและข้ามไปข้ามมาของประชาชนทั้งสองฝ่ายกลับเป็นปกติหมานำราชสีห์อย่างพลเอกณัฐพลสามารถยืนหยัดอยู่ได้ท่ามกลางเสียงกลด่าของชาวบ้านประชาชนด่าว่าเป็นคนขายชาติด่าเป็นหมูเป็นหมาแต่ท่านยังหน้าด้านหน้าทนอยู่ในตำแหน่งนี้ได้ยังหน้าด้านหน้าทนที่จะผลักดันให้มีการเปิดด่านเชื่อผมเรายังจะต้องรบกับกัมพูชาต่อเพราะไอ้ฮุนเซนไอ้สมเด็จจากนรกมันชอบที่มีคนอย่างพลเอกณัฐพลเซียมตือหมูสยามมันคงพูดกับพวกมันบอกว่าเฮ้ยไอ้หมูตอนคนนี้หลอกง่ายมันโลภคุณณัฐพลคุณโง่ถึงขนาดคุณไม่รู้หรือว่ากัมพูชาคนที่เป็นเจ้านายตัวจริงคือฮุนเซนและไอ้ฮุนเซนมันโกหกหักหลังทุกคนได้เพื่อผลประโยชน์ของมัน